สวัสดีครับ JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม ก็วันนี้เช้าวันศุกร์ที่เอ่อ ห้าเมษากันนะครับผมห้าเมษายนครับ เช้านี้เราก็จะมาอัปเดต ลูกนกกระจอกเทศแล้วก็ลูกลูกนกอีมูกันครับผม <coughs> อันนี้ก็จะเป็นลูกอีมูครับผมตัวด้านหน้านี่ครับนี่นี่แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นลูกนกกระจอกเทศครับผม น้องๆก็ออกมาพร้อมกันครับผม <laughs> ก็ออกมาโอ้ดู <laughs> ตัวนั้นโอ้เบิ่งพี่น้องบุดะแม่งลูกได้บ่นอตัวนี้ <laughs> นี่ครับผมในการเอานกกระจอกเทศมาเราก็ต้องอ่าอย่าใส่เป็นถังน้ำใหญ่นะครับพี่น้องผู้ใดอ่ากำลังหัดเลี้ยงไม่นะครับเด้อการให้อาหาร ให้น้ำกับพยายามอย่าเฮ็ดเป็นถังใหญ่ครับเฮ็ดถังน้อยครับผมกระติกน้ำน้อยๆอ่าเป็นขันน้อยๆครับผม นี่ครับเพราะว่าเวลานั้นก็ลูกนกก็สามารถไปได้ครับนี่ก็จังผมเฮ็ดไว้นี่ครับผมอ่าเวลานี่ก็ควมไปเลยครับแต่ว่ากันเฮาเป็นถังใหญ่เด้อครับเด้อพี่น้องกันเอาเป็นอ่าถังน้ำใหญ่หรือว่าขันน้ำใหญ่ขันลูกนกตกน้ำก็คือขึ้นบ่ได้ครับเกิดการสูญเสียครับเดี๋ยวลูกนกตายครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยงเฮาก็ต้องเฮ็ดเป็นถังน้อยๆไว้ครับผมหาอ่าปิ่นโตก็ได้ครับผมปิ่นโตบ้านเฮาอันนี้น้อยครับผมใส่น้ำใส่อาหารให้เขาครับผมจะดีกว่าครับผมอันนี้ลูกนกน้อยผมเพิ่งเอาลงมาลงดินครับ ปกติก็ อ่าปกติก็ต้องกกไว้ประมาณ ห้ามื้อครับผมถึงเอามากินอาหารตอนนี้ก็ได้สามมื้อครับผมลูกนกน้อยชุดนี้สามมื้อครับออกมาพร้อมกันเป็นหยังคือเอาออกมาเร็วครับก็ย้อนว่าตอนนี้ก็คืออ่า อากาศมันร้อนครับพี่น้องตอนนี้อากาศร้อนครับผมอากาศร้อนแห้ง บาดที่นี่ความความร้อนมันสูงครับผมเอาไว้ในตู้ตู้มันก็ควบคุมความร้อนบ่ได้ครับตู้มันก็ขึ้นไปประมาณ เกือบสี่สิบองศาครับเราก็เลยต้องเอามาลงดินไว้เพื่อที่จะให้มันเย็นครับผม ตัวนี้ก็อาศัยว่าดินแหน่จักหน่อยครับผมมีดินจากพื้นดินนี่เราฉีดน้ำไว้ยามเช้าแล้วมันแห้งมา มันก็สิอ่ามีความเย็นแหน่จักหน่อยกับอากาศร้อนๆเขาก็สิพออยู่ได้ครับแต่ว่าคันเราไปไว้อยู่ในตู้อบโอ้สี่สิบห้าสิบองศานี่ตายพอดีครับลูกนกเฮาครับผมเฮานั่นเฮาก็ต้องเอามาไว้จั่งซี้ครับหนึ่งก็ให้เขาเรียนรู้ธรรมชาติได้โดยเร็วครับผมปกติ เวลาลูกนกเขาฟักออกเขาก็ต้องย่างให้เร็วครับผมเขาก็ต้องรีบย่างให้เร็วเพื่อที่จะหลบหนีจากสัตว์ร้ายได้เร็วๆเนาะครับผมอันนี้นกนกอีมูเขาก็กินเป็นครับผมนกอีมูออกมาก็ ถือว่าเป็นเป็นพี่เลี้ยงนกกระจอกเทศได้เลยครับผมเพราะว่าย้อนหยังเพราะว่านกอีมูออกมาปุ๊บสัญชาตญาณคือต้องกินครับผมแล้วอิหยังเขาสงสัยนี่นี่ครับเขาจะเดหัวออกไปจิกเบิ่งครับว่ามันเป็นอีหยังนะครับผมอันนี้ก็เป็นการการเรียนรู้ของธรรมชาติของนกอีมูครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นไส้น้อยสามตัวครับผมที่เฮาได้ออกมามื้ออื่นอ่ามื้อนี้ก็ ออกมาอีกตัวหนึ่งครับผมตอนนี้ก็อยู่ในตู้ตู้กกครับผมแต่ว่าบ่ทันออกจากไข่ครับผมก็ออกมาแล้วมื้อเช้าเฮาก็แกะไข่ออกครึ่งนึงเดี๋ยวบ่ายๆเฮาก็ไปเบิ่งใหม่อีกทีนึงครับเดี๋ยวน้องก็สิออกมาครับก็สิเริ่มเพิ่มสมาชิกมาเรื่อยๆครับผม JT ฟาร์มเฮาก็ฟักออกมาเรื่อยๆก็จำได้ลูกนกกระจอกเทศออกไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็นี่ครับเฮากับเฮ็ดคอกกกนิดหน่อยครับผมอันนี้รุ่นเดือนนึงครับผมนี่เห็นว่าครับผมเดือนนึงก็เบิดแล้วครับนี่เหลืออยู่ส่ำนี้แหละครับติดจองลูกค้าไว้ครับผมนี่ลูกค้าเพิ่นจองไว้ประมาณอ่าสี่ตัวครับ นี่ลูกค้าจองไว้แล้วครับเพิ่นจะมาเอาก้อนสงกรานต์นี่ครับแต่ว่าเมื่อใดก็ก็เลี้ยงไว้ท่าเพิ่นก่อนครับผมแล้วก็มีตัวน้อยนี่ครับตัวนี้ก็ เป็นตัวผู้ครับนี่ตัวผู้น้อยนี่ตัวนึงตัวนี้ก็จะประมาณอ่ายี่สิบมื้อแล้วครับผม อันนี้ก็ตัวใหญ่ครับผมนี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งไปแล้วเออครับผมนี่เขาก็เลี้ยงไว้ถ่าลูกค้าอันนั้นก็จะเอามาไว้เป็นพี่เลี้ยงครับผมตัว ตัวกลางๆนั่นก็บ่ทันได้ขายครับตัวน้อยๆที่ที่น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 ี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เขาบ่ทันได้ขายได้ครับแต่ว่าซุ่มมันก็คือมีเจ้าของแล้วครับ ย้อนหยังคือบ่ทันขายปกติเอามาไว้เป็นพี่เลี้ยงชุดนี้ครับนี่ชุดนี้ครับแต่ละรุ่นเขาก็ต้องเก็บ อ่าพี่เลี้ยงไว้ยักโตครับเพื่อที่จะพาให้เขากินอาหารครับผม เพราะเขาจะบ่ขายเบิดเด้อครับพี่น้องเขาจะบ่ขายเบิดเขาก็ต้องเก็บไว้เป็นพี่เลี้ยงไว้แต่อ่าพารุ่นนี้น้อยเขากินอาหารครับอาหารเขาก็ให้เป็นอาหารอาหารไก่น้อยครับผมอาหารไก่น้อยก็สามารถให้กินได้เลยครับผมเขาก็ผสมกับผักบุ้งซอยไว้ครับเดี๋ยวเขาสงสัยเดี๋ยวเขาจะไปจิกเบิ่งครับผมพี่น้อง การเลี้ยงมันบ่มีหยังยากครับผมขึ้นอยู่กับเทคนิคในการอ่าอนุบาลขึ้นอยู่กับเทคนิคในการเรียนรู้ธรรมชาติของเด็กน้อยครับเรียนรู้ธรรมชาติของนกกระจอกเทศเรียนรู้ธรรมชาติของอ่า นกอีมูครับผมว่าเขาจะมีวิธีการจั่งใดอ่าตามฟาร์มเฮาเฮ็ดมาก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผมหนึ่งเฮาก็ต้องเก็บพี่เลี้ยงไว้จักตัวหนึ่งครับบ่มีบ่ได้จะขายเบิดดอกครับเฮาก็ต้องเก็บไว้เพื่อที่จะรอพาให้รุ่นนี้เขากินอาหารครับคันรุ่นนี้กินอาหารเองพี่เลี้ยงเฮาก็บ่จำเป็นหรอกครับผมเฮาก็สามารถปล่อยออกไปทีนี้เฮาก็ขายไปเรื่อยๆก็เบิดอีกปึ๊บก็เฮาก็ต้องจงพี่เลี้ยงไว้ประมาณหนึ่งตัวเพื่อที่จะเฮ็ดรุ่นน้อยๆให้เป็นเรื่อยซับรุ่นไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง อืมก็เฮ็ดประมาณนี้ครับ อันนี้เทคนิคเล็กๆน้อยๆก็ฝากพี่น้องไว้อ่าเอานำไปใส่กันครับผมบ่หวงครับผมบ่หวงก็เอาไปใส่กันเบิ่งครับผมนกน้อยก็บ่ทันได้กินอาหารเร็วหรอกครับก็ต้อง มีเวลาให้เขาแน่นิดนึงนะครับผมตอนนี้เราก็ต้องอ่า นั่งเฝ้าครับผมเราก็ต้องเบิ่งครับผมเบิ่งพฤติการครับผมตอนนี้ก็มีมดเข้ามาครับนี่นี่เห็นบ่ครับคันมีมดแล้วเราก็ต้อง คอยเบิ่งครับผมนี่เห็นบ่มดมดก็เริ่มมาแล้วครับนี่ เพราะว่ามีอาหารลงพื้นดินครับผมบ่แม่นว่าถิ่มไว้เด้อครับการเลี้ยงนกกระจอกเทศเลี้ยงนกอีมูหรือว่าสัตว์เลี้ยงเราก็ต้อง อ่าเบิ่งเขาเรื่อยๆครับห้ามปล่อยถิ่มครับถ้าเกิดว่าคันเป็นรุ่นใหญ่รุ่นนี้ก็บ่เป็นหยังครับมดกัดเขาก็หนีได้ครับผม แต่คันรุ่นนี้ก็นกมดกัดแล้วก็อาจจะเกิดความสูญเสียได้ครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ค่อยค่อยมาเบิ่งว่ามันมีมดบ่หรือว่าคันมียาฆ่ามดก็ต้องมาใส่ครับเดี๋ยวผมจะเอายาฆ่ามดมาโรยครับผมแต่ว่าก็ย้านนกน้อยจิกกินครับก็เลยยังบ่ทันได้กล้าเฮ็ดครับผมเพราะฉะนั้นก็ เป็นการนั่งเฝ้าแล้วก็เบิ่งพฤติการการอ่านี่ก่อนครับเบิ่งนกน้อยเขาก็ยังนอนอยู่ครับผมง่วงนอนครับผมนกอีมู <laughs> ออกมาดินมือแรกโอ้ยโอเคครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้ JT ฟาร์มครับผมมีอย่างดีๆเฮาก็จะมาแชร์ความรู้มาแชร์ประสบการณ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับผมอันนี้ก็จะเป็นนกง่ายครับอันนี้จะเป็นตู้ฟักของเฮาครับผมเฮาก็โชว์ครับผมบ่มีหยังกันบ่มีการปิดบังข้อมูลครับผม JT ฟาร์มให้ด้วยความจริงใจครับผม สนใจลูกนกกระจอกเทศสามารถโทรมาติดต่อสอบถามโทรมาถามโทรมาติดต่อได้ครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผมอยากเลี้ยงอยากมีวิธีการจัดการแบบใดก็โทรมาศึกษากันครับผมเอาเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสำหรับ อี พี นี้ครับผมสวัสดีครับ